ไคร
นั่นแหละ เออ ไม่ก็ปรับนู่นนะ master เลย master volume คือเบาเบาทั้งหมดเลย
มัสเตอร์วอลลุ่ม
คือคุมเสียงทั้งหมด ไหนว่าจินชื่ออะไรวะ ขอชื่ออีกรอบสิ
ตั้งให้นะ
ชื่อว่า โลจินโอเค
ชื่อว่า
ใช้ชื่อนั้นเลยใช่ไหม
ฮะ
ชื่อที่ตั้งให้
โดจินอ่าฮะใช่เก้าแปดเจ็ดสี่
โลจินอะไรปะ
โดจินเก้าแปดเจ็ดสี่
ขึ้นไหม
ตั้งชื่ออะไรให้เรา
ไม่ไม่ขึ้นไหมอ่ะเนี่ย กดชวนเพื่อนไปแล้วอ่ะ
เนี่ยแล้วเนตี้
อ่าโอเค
เสียงอยู่ก็
กดชวนเพื่อน โอเค เสียงไม่ดัง
อ่า ยังเลย
สวัสดีครับ จิน ใครไปไปด่านใคร
อ่ะ อยู่ไหนก็
ใครจะเป็นคนเลือก ใครจะไป
พาไปหน่อย
หึ
เดี๋ยวเลือกให้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดโซโล่ดีกว่า
เอ๊ะ
แต่คนอื่นจะได้ไม่ต้องเข้ามาไง
อืม
เป็นโซโล่ เอ้า ไม่ไม่ไม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวชวนใหม่ เอ้ยเราต้องไม่ใช่โซโล่
เอา
มันต้องเป็น friend only เอ้ย friend only นี่มันก็เข้ามาได้กันหมดใช่ไหม invite ป่าวะ
อะไรเนี่ยโย
เดี๋ยวชวนใหม่
อือฮึ
เอ้ยถ้ามันเข้ามาก็เข้ามา คือถ้ามันเข้ามาจะแบบมันจะแบบเล่นแบบไอ้นี่เลยไง
อืม เล่นแบบไหน
รวดเร็วอ่ะจบเร็วทันใจ กูจะเก็บของก็ไม่ได้เก็บ
อ๋อ
ชวนไปแล้ว
ผลลัพธ์ไงวะ
อี เอสซี
อ๋อนี่นี่ เรียบร้อยแล้ว
ไปกดเลือกด่านไปเลย ดูของกันดิ
ให้หนูเลือกแหละ
เออ
จัดให้ค่ะ
พาเลื่อนเวล พาเลื่อนเวล ดาบ
เย้ อยากได้ดาบเคนจิอะ มันกดอีโมดไงโย
emote อะไรวะ ไม่ได้อ๋อ emote เหรอ
มันมีภาค
emote กดอะไรวะกลับไปดูวันนี้ลืม
ใช่ ไปแล้วเนี่ย
เอาทำไมไปคนเดียวอ่ะจีนไม่รอเลย
เอ้า
ออกมา
เอากดออกครับ
อยู่ดีๆก็กดไป
โย ไม่น่าเลย
emote กดอะไรวะ ช่างแม่ง
มันเป็นมันกลับไปยังไงวะเนี่ย
อ่ะชวน
เออขับยานกลับ
ชวนชวนใหม่แล้วขับยานกลับยังไม่ถึงที่เลยขับยานกลับแล้ว
ขับยานกลับนะ ไปไปถึงแล้วแล้วก็ยืนมองมือตัวเองแล้วขับยานกลับ เย่ นะ มันเข้าไปอยู่ในยานลำเดียวกันได้เปล่า
<laughs> ไม่ได้มันจะขับยานข้างๆกันไง อ่ะเลือกใหม่เลือกใหม่ เลือกแล้วเลือกแล้วบอกด้วยอย่าอย่าเพิ่งกดเพย์ไปมันจะขึ้นให้กด
ได้
access ก่อนตอนแรกอะ
อ่ะเรียบร้อยแล้ว
อะไรวะทำอะไรวะเนี่ย
เอา
เอาออกอีกแล้วทินออกไปไหนแก
เอา ก็กดมาเมื่อกี้
อะไรวะ เดี๋ยวเลือกด่านเองมา
อ่าได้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 
ชวนใหม่
ขับกลับแป๊บ ตัวละครในเกมแบบกูงง ขับไปขับมา อ่ะกลับมาแล้ว
ชวนแล้วอ่ะขึ้นไหม
ขึ้นแล้ว กดอีโมดไงนะ
มาเลือกด่านเองไม่รู้อ่ะต้องดู control เอาอะจำไม่ได้
control สามใช่ไหม
เดี๋ยวดูด่านก่อน ไปไหนดีวะ เจอด่านยากแล้วชิบหายเลยทีเนี้ย
อืม
เปลี่ยนดาวก่อน ไปโลกดีไปโลกดีกว่า จินเห็นไหมมันจะให้กดสตาร์ทเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อ เห็น
There's a time limitation alert available.
เอ อนั่นแหละ
Check navigation.
อืมฮึ เย้ มาโยต้องดูอุลตร้าแมน
ขับได้นะเว้ยขับยานแข็งเมานี่ชนเดี๋ยวเบียดชนแม่ง
โอ้
เบียดเบียด
เบียดได้ด้วยล่ะ
เบียดเบียด เลี้ยวขับหมุนไงล่ะขับยานซิกแซก
กลาง อืม มาแล้วเนี่ย โยอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> ถึงโลกแล้ว ลงจากท่อกัน
โอ้สูตรดำดำ ทำไมโยสูตรดำแบบนี้
เฮียดูหัวดิหัวอย่างกับ
Our position has been compromised.
ปลาหมึก
มันมาจากไอ้นี่เว้ย
Defend the cargo until
เฮียเรา
อะไรอะ
สาย ธนูทั้งคู่เลย
reinforcements arrive.
ไอ้คายซิดอะคายไม่ไม่คายซิดเป็นยังไง
ภารกิจเราต้องตรงไปข้างหน้านะไป
ได้ แห้ว แห้วโดดปลาลงมาเลย อ๋ออันนี้ภารกิจคุ้มกัน
อ๋อโอเคเป็น wave เป็น wave
ใช่เคยมาอยู่แล้วรอบหนึ่ง
มาสิ มาสิ
ดิวกันแล้วเมื่อกี้นะครับ
ไหนวะไม่เห็นมีใครมาวะไปสู้ข้างบนดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงอื้อหือเจอเจออืมตายไปหนึ่ง
ข้าพเจ้าเป็นสายดาบ เจอโฉ
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันมันพังมันพังแล้วไปไหนเล่า
ฮะ
ไปไหน
เมื่อกี้เมื่อกี้ไปเคลียร์เวฟตรงนู้นมาเอา
จีนมันใช้ skill ได้รู้เลยใช่ไหม
ใช้ยังไง
ใช้ skill ulti กดเลขหนึ่งไง
อ๋อ
เลขหนึ่งเลขสองเลขสามอ่ะ
ของเราไม่ใช่สีนะ อ๋ออ๋อ
เลขเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเราต้องเข้าไปใกล้ๆตัวมันเว้ยแล้วให้มันอยู่หลายๆตัวพอกดแล้วมันจะแบบ โดนหลายตัวเลย
อืม
ยังไงเรายังไงเรายังไงเราเพิ่งรู้เหรอเนี่ย
เลขสามทำอะไรอ๋อ ไม่ปกติกดใช้แต่เลขหนึ่งไง
แมนด้วยเป็นไงล่ะโดนได้ไง เออมันมีเลขสองเลขสาม
แล้ว แล้วเกรดอันตีนี่ใช้ยังไง มาดูยังไงดูตรงไอ้
เกรด ulti ก็ดูสีฟ้าๆไง
สีฟ้าตรงไหน
ขวาล่าง
ขวาล่าง ไม่ใช่ตรงใต้เป้าปืนน่ะเหรอ
ไหนวะใต้เป้าปืน
เป้าเล็งเนี่ย คลิกขวาเล็งธนูเลยมันจะมีวงกลมวงกลมใต้นั่นแหละ
ใช่เหรอ
<laughs>
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้มั่ว
ก็เล่นมามันหมดแล้วมันก็ใช้ไม่ได้
ใช่
มึงเข้ามาสิมันอยู่ไหนกันหมดอ๋ออยู่นี่ไง จีนไปไหนวะทำไมเงียบๆหายตัวไปเลยแม่งไม่ป้องกันเลย
ฮะ กำลัง กำลัง ดูตะเวนเดินเดินเดินยามตะเวนรอบนอกอยู่ เย้
มาน้อยเว้ยเฮ้ย
นี่มีคนจอยมาอีกแล้ว
เออมีเพื่อน อันนี้กด private แล้วห้อง
ไอโยมันเดินมาจากข้างนอกนะ
อย่าอย่าเข้ามา เอายังไงเราฟันกับกูบ้าล่ะเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนนั่นแหละดี ดี
ดีงามเฮ้ยโยมันนั่งทุบกันอยู่ในบ้านเนี่ย
ดีจะตกเอ้ยตกใจเพื่อนแม่งใช้ปืนกลวะ บางทีก็คิดผิดนะเหมือนคิดผิดอะ อยากเล่นปืนกลเอาธนูมาแม่งต้องแม่น
เออ
อย่าให้กูเปิดอันติขอร้อง ต้องรอเวฟต้องรอ wave เยอะๆอะมึง
ดูซิเพิร์กใครครับ เวฟเยอะไม่เยอะหนูเปิดหนอนนะ
เหยียกว่าวกูยิงว่าวยิงว่าว
ทำไมมีแต่สายโยวะนะ
อืมเท่มันเป็นเหมือนตัวเอก
หนอแล้วแล้วเราล่ะ
มันเป็นตัวรอง
เป็นได้แค่ตัวรอง
เป็นผู้หญิงหรือเปล่าเนี่ย
ผู้ชาย เป็นเหมือนลูเซียสใช่ลูเซียสที่เล่นเวท
เฮ้ยมีคน เข้ามาอีกแล้วเว้ยสี่แล้วเว้ย
เย่อ
เพื่อนเราเยอะ เพื่อนเราเยอะ
อสตา
บอกเลยเพื่อนเราเยอะ
โยเห็นโปรไฟล์ใน map เรา เป็นรูปยังไงเขาเดียวหรือ
จีรู้ว่าจีรู้ว่าถ้ากระโดดแล้วกดคลิกขวามันจะลอยตัว
อ๋อ เพิ่งรู้
กดค้างอ่ะแล้วมันจะรอรอเยงอ่ะรอรอลอยตัว
เหมือน ใช่ใช่ใช่ อันนี้เคยใช้อยู่ตอน
เก็บของ
ตอนยิงธนูอุ๊ยมีหมาด้วยโยเพื่อนเรามีหมาด้วย
เฮ้ยเออมันมีเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันของเยอะดู
ไหน
ดูมันดูมัน
โอ้โหเทพ
ดูธนูมัน
คารวะคารวะเทพ
อิจฉา อิจฉา
อีกจะ
อิจฉา
ซอยซอยโอ้ซอยจนเวลเวลอัพอะ perk ธนูเราไม่ค่อยมีเลยอะโย
ธนูเพิ่งใส่มาเป็นธนู ไฟปะวะ อืม
มีคนปาระเบิดมาด้วย
อือ หัวแตกโอ้โหโคตรแม่นคนอะไร คนอะไรจะแม่นอันติอืมอันติอันติ
แล้วแล้วตกตกลงคนอะไร
คน คนคนเข้มเข้ม
<laughs> คน คนเข้มมากเข้มน้อย
ไอ้เหี้ยลืมดูบ้านเลย
ตกลงมันคนหรือกาแฟไม่เป็นไรบ้านเรามีเพื่อนคุ้มกันให้อยู่นะสองคน เมา เอาวะคราดาบ้า
เดี๋ยวลองใช้ท่าสามดิไอ้ยท่าสองก่อนลืมเลยว่าท่าสองเป็นอะไร
ท่าแรกของโยเป็นไร
ท่าแรกก็กดแล้วมันจะว้าไปฟันถ้าสมมติมีสี่ตัวอยู่ใกล้ๆกันใช่ไหมมันก็ฟันหมดเลยอะตายสี่แบบ triple kill
อ๋อ มัตเตอร์ยีมัตเตอร์ยี
ไหนลองสองดิ โอ้โหอืออะไรวะ
ระเบิดระเบิดแฟลชละ
เออมันมันเหมือนระเบิดแฟลชเลย สามไอเฮียหมดเลยกูใช้ไม่ได้แล้วไอชิบหายเออ
เนี่ยโยดูของเราบ้าง
wave clear
ต้องดู
ไอเฮียแม่งมีหมาด้วยไอ้เฮียหมาอวกาศ
พลังไฟฟ้า
ไหนวะ
เอา
เอ้าไม่เห็นอะไรเลย
เอเนจีหมด
แต่จำได้ว่าท่าสามมันจะปลดปล่อยพลังอ่ะปลดปล่อยพลังแบบฟันแบบ
พลัง
double แรง
อ่าฮะ
เออมันจะฟันแรงมาก
เรา slow แล้วเพื่อนเรา slow ด้วยปะ
ไม่ไม่ไม่ slow
โอ้ โอ้
เดินลงไปไหนวะ เดินลงไปไหนรอกันก่อน เดินลงไปไหน
มันเดินหนี
อืม ขอปลดปล่อยพระท่าก่อนได้ไหมอยากลอง เอ้าไอ้เหี้ยกูขึ้นไม่ได้ มีคนวอน มาแล้วอืมปลดปล่อยท่าไม่ใช่ กดผิดไปกดเลขสองทำไมล่ะกู
โอ้ย
บัตรซูป
คือเรามาคุ้มกันใครวะเนี่ย
เรามาคุ้มกันในโลงศพนั่นน่ะ
<laughs> ใช่โลงศพเหรอเหมือนเป็นแคปซูลมากกว่า
ไม่รู้ เออเหมือนแคปซูลอะไรก็ไม่รู้อะ
เบอร์สิบสองแล้วเว้ย
กูจะขึ้นยังไงวะเนี่ยเยอะขึ้นไม่ได้
โดดสองต่อขึ้น high jump โย high jump
นายจำไม่ได้อะโอ้ได้แล้ว
กด spacebar แล้วกด W ค้าง
ยิงอยู่นั่นน่ะมึง
โอ้ยโย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้าน
เอ่อคุ้มกันได้อยู่
เฮ้ยอย่าพึ่งคุ้มกันหน่อยจิน เดี๋ยวพิมพ์
ไหน กินอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวตอบเฟซแป๊บหนึ่ง
เขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนงอนอีกเดี๋ยวงอนอีก
แฟนทักมาอีกแล้วใช่ไหม
เอา
ได้ <laughs> แบบนี้ก็ได้นะ เอ เอฟ เค กลางเกม
มาแล้ว
แม่โห
เอาเคลียร์แล้วเหรอหรือว่าอะไรเนี่ย อุ้ยเอาเจอของเอา
เกียร์อยู่
ได้ perk
ใช่มันมีตกตามพื้นเฉยแล้วได้มาสามสี่อันแล้ว
ไม่เมื่อ เมื่อกี้ได้ของดี
perk อะไร
ไม่รู้แต่แต่มันของดีแน่นอนเพราะแม่งเป็นสีทอง
perk perk แมวมอง
<laughs> อะไรสีทองดีหมดอะ
เฮ้อตกเลยเนี่ยโยโยคนเดียว
ที่กูตกใจกูนึกว่าหมามันตลอดหมาเรานี่หว่า
เออใช่ คิดเหมือนกันเลย หลอนหมามัน
อะไร อืม เอาไอ้นี่ตัวขาด เอาบัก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 อุ๊ยอุ๊ยฟันจากข้างหลังเหรอ
นะ เอ้า ได้ perk Berserk มาอีกแล้ว
อื ม ใช้เพื่ออะไรวะกู อืมอืมอืม มานี่อืมอืม ฟันฟันยับฟันยับโอ้โหไม่ยากเลยเว้ย
เมียว เมียว
แต่ธนูมันยิงโดนแรงนะแบบปิวเลยอะโดนยิงทีอะ
ใช่
ไอ้เหี้ยธนูกูจะหมดแล้ว
มันมีเก็บตามพื้นอยู่ด้วยอ่ะ
มาทำอะไรกันตรงนี้โอ้โหฟันว่าว
อยู่ตรงกล่องแดงๆอะโย
อย่ายิงกูอย่ายิงกูกูเลยจะขึ้นขอขึ้นก่อน
คือเกมนี้มันกดเก็บของไง
เอ็กไง
ใช่ไอของที่มันตกตามพื้นเนี่ยบางอันไม่ก็เก็บไม่ได้นะ
ไม่ของเต็มแล้ว
<laughs> อ่ะเหรอ แล้วเอาไปเก็บในช่องเก็บของได้ไหม
กระเป๋าเราเต็มกระเป๋าเราเต็ม
เอาไปเก็บไว้ที่ยานก่อนได้ไหม
อืม ไม่ไม่ได้ นอกจากพวก perk อะเก็บได้เรื่อยๆ
ได้ perk มาแล้วอะ
การ์ด กูจะขึ้นกูจะขึ้นขึ้นไม่ได้
ต้องใส่ perk แมวมองมา
อืมวอลันวอลัน ไปเจอบันไดแล้วเว้ย โอ้ยหาบันไดตั้งนาน
ทำไม
Reinforcements available.
เย่ กดซ้ายกดซ้าย
จะอยู่ต่อหรือจะ
Choose to leave now or continue fighting.
จะออก ใช่ไหม
อืมเดินดันเป็นดัน โอ้ยอันนี้มันเป็นเวฟนี่นะ ว่าไงฮะ แป๊บนึงแป๊บนึง
We're done here. The extraction team will take over from here. Time to evacuate.
เย่ขับขับยานกลับโอ้ได้มา หนึ่งสองห้าอันสามหนึ่งสองสามสี่ห้าอันเองวะ
นับบ้าง
ได้อะไรมาบ้างวะเนี่ย
เจ็ดแปดได้มาแปดอันวายโย
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปอัพก่อน เรายังไม่ได้ไปดู
ได้มาแปดอันแต่อันเดิมทั้งนั้น
คันโซในร่างเกนจิครับ คนไปไหนกันหมดคนเขานอนกันหมดแล้วพรุ่งนี้เรียนไว้ดูย้อนหลังกันเด้อ
แมว
อัดอัดไว้ดูย้อนหลังด้วยแหละ เดี๋ยวอัปเกรดดาบก่อน ซื้อยาอะไรโอ้โหตอนว่างๆนี่แบบไม่ไม่สั่งเลยอะ พอไลฟ์ปุ๊บสั่งปั๊บ
ดีดีนะ
อันนี้เอาไว้ สายมั่ว สายมั่ว อืม ไอ้เหี้ยไม่ไม่ดีไม่ดี ดับไฟดีกว่า
Ordis is how
ถ้าไม่ใช่การ์ดของตัวละครนั้นๆน่ะ
I may require maintenance after all.
มันจะมีผลไหม
อะไรนะ
ถ้าไม่ได้เนี่ย perk ของสาย สายตัวนั้นน่ะมันจะมีผลไหม
ไม่รู้ว่ะแต่มันดูได้ว่าพลังมันลดหรือเปล่าอ่ะ ยังใส่ไม่ได้เลยอะแล้วเกรดดาบกูกากมาก
บิลลี่
อ๋อมันผสมการ์ดได้นี่นะ
ใช่ แต่ไม่รู้ว่าสบไง
รีมูฟรีมูฟก็ได้นี่ไงกดรีมูฟไปเลย
รีมูฟแล้วทำอะไรได้อะ
รีมูฟก็รีมูฟการ์ดเลยไง
เอาไปที่เครื่องทำการ์ดใช่ไหม
อืม โทรศัพท์เข้า ทุกอย่างอะ พอไลฟ์ปุ๊บทุกอย่าง
อะไรคือทุกอย่างฮะ
แป๊บนึงนะจิน ฮัลโหล
โย
ไหนละกล้องอ่ะ
แล้วเขาไม่เห็นโยเลยเนี่ย
นี่ไงหน้าเขาเนี่ย เปิดหน่อยสิ
นี่ ให้โยเห็น โยเห็นข้างล่างไหม ข้างล่างที่เป็นแถวที่เขาวาดเป็นแถวแถวอ่ะ
อ่าเห็นเห็น
มันคือให้เอารูปรูปที่เขาไอ้เนี่ย รูปที่เขาส่งไปให้เมื่อคืนอ่ะ ที่เป็นผู้หญิงยืนเรียงจากอ้วนแล้วก็ค่อยผอมอ่ะ
แล้วเอามาจากไหนอะทีเนี้ย
เขาส่งไปให้แล้วในแชทไง
อ๋อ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 
โอเคป่ะ
เออ
แล้วก็แล้วก็ทีนี้เขาให้เอาโยให้โยเอารูปเหมือนหัวสมองคนได้ตรงกลางใช่ปะแล้วก็เป็นขีดขีดขึ้นไปแบบกำลังคิดอยู่อะคิดคิดคิดอะให้เอารูปที่เขาส่งให้อะที่มันมีน้ำมันมีอะไรอะเอาไปใส่ไว้ในไอ้ตรงที่คิดคิดคิด บนหัว โอเคปะ แค่นี้นะทำเลยตอนนี้เลยนะ
ฮัลโหล
ว่า
มา
ไม่ได้ยินเลยนะที่คุยกันเนี่ย
จะช่วยทำงานไง
<laughs>
ได้ช่วยทำงานไง
I need healing. อ๋อ ทำไมบาง perk มันแบบดูในเครื่อง ยังไง ทำการ์ดแล้วมันแบบมีอะแล้วมาดูในตัวเองมันไม่มีอะ
ไม่รู้สิมันเล่นออนไลน์ได้ด้วยนี่หว่า
นะเล่นได้เล่นไม่ได้
เล่นได้เล่นได้แต่มันล็อกอยู่ของจีนมันล็อกอยู่
ลองลองดูไหม
นี่ซื้อของมันล็อกอยู่ออนไลน์ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยเล่นอ่ะ เข้ากี่รอบก็แบบเข้าไปนั่งอยู่คนเดียวอ่ะ โอ้ยนี่ไงสัตว์เลี้ยง
ออนไลน์แบบไปนั่งฆ่ากันเหรอ
หุยมีควาย
นะ
เอ้ยอยากได้หมา
ไหน หมาแมว
เย็ด เอ้ยมีพวกโดรนด้วย
ใช่
Tenno, there's a time
เนี่ยตัวเฮียอะไรเนี่ย
available. Check navigation.
<laughs> โคตรทุเรศ
น่ารักออก
อยากซื้อตัวนะแต่ไม่มีตังค์
เติมเติมแบบนี้ต้องเติม
ที่
แล้วคราฟทิ้งไว้แล้วเราไปเล่นเกมอื่นรอได้ไหมเกมเนี้ย
มีตังค์คราฟไหมล่ะ
ไม่มีอะ แต่ถามเฉย
ต้องใช้ส่วนผสมด้วยได้ออกเกมแล้วก็ไอ้นี่ได้
ๆอ๋อ
ซื้อมั่วแล้วเนี่ยซื้อมั่วแม่งเลย นี่ไงพอกดซื้อปุ๊บเว็บเบราว์เซอร์เด้งขึ้นมาให้จ่ายตังค์ด้วยครับ เอาวันนี้เราคงไลฟ์แค่นี้ครับผมติดติดธุระ
เราจะไปแล้วล่ะ
มาแล้วไปทำงานให้แฟนกัน
โอ้โห
จีนก็ซ้อมเล่นไปก่อนนะ
โอเค